ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ สาธิตวิธีการรันอินเครื่องยนต์นะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าวิธีการรันอินเครื่องยนต์ อันนี้คือแบบวิธีของผมนะครับ แต่ว่าวิธีคนอื่นก็รันอินคล้ายๆกันนะครับ ผมก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมพอดีว่า มีเครื่องใหม่นะครับ เดี๋ยวสั่งเครื่องใหม่มาเนี่ยครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา รันอินกันดูนะครับ เดี๋ยวผมจะรันอินให้ดูนะครับ ไอตัวนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ แต่อันนี้คืออยากทำ มีพี่ๆหลายคนนะครับ ทักมาใน inbox ว่ามัน run-in ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือตอนที่ผมทำตัวเนี้ยผมแค่แบบบอกว่า run-in ผ่านๆไปแต่ก็ไม่รู้วิธีทำนะครับ ก็เดี๋ยววันเนี้ยจะมา run-in ให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะ เอาเอาตามวิธีที่ผมทำนะ เดี๋ยวผมจะ run-in ให้ดูนะครับว่าทำยังไงไม่ยากครับ ผมก็เล่นธรรมดา สตาร์ททิ้งไว้ธรรมดานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำจริงให้ดูเพราะว่าอันนี้สั่งเครื่องมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าจะ run-in แบบไหนนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับสำหรับเอ่อ Channel Phone Story นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะถอดเครื่องเก่าอันนี้ออกมานะ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้เครื่องใหม่นี้เข้าไป แต่ผมผมจะไม่ใส่ตัว flywheel นะครับผม เพราะว่าผมต้องการให้เครื่องมันสตาร์ทเดินเบาทิ้งไว้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวเนี้ยเราอย่าเพิ่งไปจูนอะไรนะครับ ปรับที่เขาปรับมาอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรมันนะครับ เดี๋ยว run-in เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยถึงวิธีการจูนนะครับผม อันนี้หัวเทียนก็ยังไม่มีนะ เดี๋ยวต้องไปใส่ใหม่นะครับผมนะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่อง รุ่นนี้เป็น Kasemo Fotia นะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง สิบแปด เนาะ เอส เอช สิบแปด นะครับผม พอดีสั่งมาใหม่เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบเข้าไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวเอาไปลองรันอินกันดูนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ถอดตัวเครื่องเก่าออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่อด้วยนะ เพราะว่าเครื่องใหม่เนี่ยมันยังไม่ติดท่อนะครับ แล้วก็ชุดสตาร์ทไฟฟ้าที่ผมติดไว้ผมจะย้ายมานะครับผม ตอนนี้เราก็ประกอบตัว ชุดสตาร์ทไฟฟ้าเข้ากับเครื่องยนต์อันใหม่แล้วครับ ที่เราจะทำการรันอินนะครับผม เดี๋ยวใส่ท่อก่อนนะครับ ประกอบถ้าแกะออกมาแล้วประเก็นท่อเก่ามันเสียหายก็เปลี่ยนประเก็นใหม่ใส่เข้าไปด้วยนะครับผมนะครับ มันจะได้มีกำลังกำลังอัด นะครับ ออกไปที่ท่อจะได้มีแรงดันเข้าไปที่ถังน้ำมันนะครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเครื่องใหม่ เข้าไปคือประกอบอุปกรณ์ที่ติดตั้งกับเครื่องใหม่เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ แต่นี้ยังไม่ใส่หัวเทียนนะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวเทียนทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเราจะติดตั้งเข้าไปในตัวรถก่อนนะครับผม ครับชุดคลัตช์ก็มันมาเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะถอดออกใส่ใส่ไว้แค่นี้นะครับผม เพื่อที่เราจะไม่ต้องให้คลัตช์มันไปจับกับตัวรถนะครับผม ไม่ต้องใส่เฟืองนะครับ เดี๋ยวเราไปรันอินก่อนนะครับผม อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไฟวิวก็ใส่ไว้แค่นี้นะไฟวิวเราจะใส่ไว้แค่นี้นะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวหัวเทียนนะครับก่อนใส่นะครับก็เช็คสักนิดนึงนะครับว่ามันโอเคไหมนะครับ นะครับถ้าแดงๆอย่างนี้ก็ถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมเดี๋ยวเอาเนี้ยลองไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนเราจูนจริงแบบ test จริงนะครับเล่นจริงเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวเทียนใหม่นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะติดตั้งลงไปในตัวรถแล้วนะครับผม นี่ผมก็ประกอบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับคือวิธีการ run-in เนี่ยถามว่าสำคัญไหมสำคัญมากเลยนะครับสำหรับ รถน้ำมันนะครับเพราะว่าเครื่องใหม่ๆเนี่ยเวลาเราซื้อมาคือ ลูกสูบอะครับกับตัวกระบอกสูบอะบางทีอะเขายังไม่ลื่นนะครับคือเขายังแบบว่ายัง ไม่เข้าไม่เข้ากันกับตัวกระบอกสูบผมอธิบายไงดีคือเวลาที่เราเล่นอะมันยังมีความฝืดอยู่เยอะครับพอเวลาที่เราซัดหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ลูกมันเป็นรอยง่ายครับถ้าเราไม่ไม่ทำการ run-in ก่อนเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียหายกับเครื่องยนต์ได้ ได้ง่ายกว่าหรือว่าเรียกว่าสึกสึกหรอได้ง่ายกว่านะครับก็คืออายุการเล่นอาจจะได้สั้นนะครับผมถ้าเราไม่ run-in นะแต่เดี๋ยวครั้งนี้เราผมจะ run-in นะครับน้ำมันประมาณห้าถังนะห้าถังน้ำมันน้ำมันแกลลอนของรถคันนี้ครับผมนะครับประมาณห้าถังประมาณนั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาจูนเก็บนะครับอ่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไป เอ่อ สตาร์ท run-in กันดีกว่านะครับว่าทำยังไงนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนที่ประกอบเครื่องนะครับต่อมาเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากก็คือวิธีการ run-in นะครับไป ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำการ run-in นะครับผมนะครับอันนี้คือถังแรกนะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมันในนี้ครับ ลงไปในถังน้ำมันเนี่ยครับให้เต็มถังเลยนะถังแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะสตาร์ทนะครับตรงนี้ก็อันนี้คือผมยังไม่ได้ไปปรับ อะไรเลยนะยังไม่ได้จูนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองดูซิว่าจะครั้งแรกเนี่ยสตาร์ทจะเป็นยังไงจะติดง่ายไหมนะครับอันนี้ก็คือบอกเลยยังไม่เคยสตาร์ทเครื่องนี้นะครับผมเดี๋ยวเราสตาร์ทกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอวิธีการ run-in คือผมอ่ะจะเติมน้ำมันลงไปในถังนะครับแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้จนมันจนมันหมดเกือบเกือบหมดแล้วก็เติมนะครับทำอย่างเงี้ยไปประมาณห้าถังนะครับที่ผมจะทำนะครับผมโดยที่เราจะไม่จูนอะไรมันเลยก็คือเราจะปล่อยไว้นะครับผม ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันลงไปก่อนนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราเริ่มสตาร์ทกันเลยนะครับผมเราต้องขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อดึงอ่าสตาร์ทนะครับผมให้น้ำมันเนี่ยมันเข้าสู่ระบบก่อนนะครับสังเกตที่น้ำมันนะเดี๋ยวมันจะวิ่งที่สายเนี่ยพอน้ำมันเข้าเต็มสายแล้วค่อยใส่ปะโกปักนะครับผม อ่าเราอุดอุดปลายท่อฝั่งนี้ด้วยนะให้น้ำมันมันเข้ามาในระบบก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้น้ำมันวิ่งมาแล้วนะครับ ครับ โอเคตอนนี้น้ำมันเข้ามาอยู่ในระบบแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเลยนะนะครับอ่านะสามสองหนึ่ง อ่าตอนนี้เริ่มติดแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยๆปล่อยนะครับให้มันเดินเบาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยครับปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราสตาร์ททิ้งไว้นะรอจนน้ำมันหมดถังนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเติมใหม่นะครับก็ทำอย่างเงี้ยประมาณ อ่าห้าถังนะครับผมจะ run-in ห้าถังนะครับแล้วเดี๋ยวพอละห้าถังเสร็จก็คือเสร็จพิธีการจูนนะครับผมนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวเครื่องจะดับเลยเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัว flywheel ครับเนี่ย ตัว flywheel อ่ะมันไม่มีครับเฟืองมันก็เลยไม่หมุนนะ ตัวเครื่องมันก็เลยไม่มีภาระครับแล้วก็สตาร์ททิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับสังเกตที่ท่อครับมันจะมีน้ำมันออกมาเยอะนะครับเนี่ยออกมาเป็นทางเลยเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้จูนอะไรเลยเขาปรับมาหนานะครับผมนะครับตัวรถเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่าเดนน้ำมันออกแล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยมันเอ่อเสียดสีจนเหมือนกับว่าเข้าที่เข้าทางก่อนแล้วเราค่อยไปเล่นนะครับผมเราจะทำอย่างเงี้ยทั้งหมดห้าถังนะจริงๆบางคนทำก็คือใส่น้ำมันเป็นลิตรเลยแต่ผมทำแค่ห้าถังนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูถังที่สองกันนะครับเดี๋ยวเรารอถังนี้ให้หมดก่อนนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันถังแรกใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราดับเครื่องก่อนนะครับ โอเคเราดับเครื่องนะแล้วเราพักแป๊บหนึ่งนะครับผมประมาณสัก สามสี่นาทีนะ แล้วเราก็มาเติมน้ำมันอีกถังหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทอีกรอบนะครับเดี๋ยวผมเติมน้ำมันไว้ก่อนเนาะอันนี้คือหมดถังแรกแล้วนะครับ ตอนแรกเครื่องเดินไม่นิ่งเลยนะครับผมพอใกล้ๆจะหมดคือไปได้สักครึ่งถังเนี่ยเครื่องมันเริ่มนิ่งขึ้นตอนแรกมันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอะครับผมแล้วตอนนี้มันก็เริ่มนิ่งแล้วก็ไม่ดับเลยนะครับสตาร์ทมาจนน้ำมันหมดถังแล้วนะครับอันนี้คือถังที่สองนะครับผมที่ผมจะทำการ run-in นะครับผม ก็เติมไปเลยนะครับ น้ำมันถังแรกๆไม่ต้องไปเสียดายนะครับเติมไปเลยนะครับ แล้วเรา run-in ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเครื่องอะครับมันจะใช้งานได้ยาวนานนะครับเดี๋ยวผมรอมันเย็นนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะมาสตาร์ท run-in รอบที่สองใหม่นะครับ ครับถังแรกเราใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีนะอันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทถังที่สองแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะ ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆนะครับเหมือนถังแรกนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราปล่อยมันสตาร์ทไว้อย่างเงี้ยคืออันนี้เสียงมันเริ่มนุ่มแล้ว ถังแรกที่สตาร์ทเสียงมันจะหึมหึมหึมขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะครับพอถังที่สองเนี่ย รอบเครื่องมันเริ่มนิ่งครับเห็นไหมครับคือที่ผมไม่ได้ไปปรับอะไรมาเลยนะ รอบมันเริ่มนิ่งแล้วก็เสียงมันเริ่มนุ่มนะครับสังเกตเสียงมันจะเริ่มนุ่มนะครับตอนแรกเสียงมันจะแบบออกแวดๆนิดนึงนะครับอันนี้เริ่มนุ่มแล้วแล้วเราก็สตาร์ทปล่อยไว้เงี้ยอีกถังหนึ่งนะครับผมแล้วก็คอยดูอุณหภูมินิดนึงนะครับถ้าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันเกินร้อยสิบอ่ะ ก็คือว่าไม่แนะนำให้ ให้ให้สตาร์ทต่อนะให้ให้ให้พักเครื่องก่อนนะครับ คือเครื่องพวกนี้อย่าพยายามอย่าเล่นเกินร้อยสิบแล้วก็ก่อนที่เราจะ run อาจจะเอาไปเล่นหรือว่าเอ่อจะเอาไปซัดเนี่ยก็ควรที่จะเกินเจ็ดสิบแต่ว่าไม่เกินร้อยสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ต้องคอยเช็คอุณหภูมินิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวผมปล่อยให้มัน run ไปนะครับ ผมแล้วเดี๋ยวเรารอหมดถังนี้แล้วเดี๋ยวมา run ถังที่สามนะครับ ครับ ตอนนี้ก็หมดถังที่สองแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้รถน้ำมันหมดถังที่สองแล้วนะครับ ถังที่สองเนี่ย เวลาเราได้ยินเสียงเครื่องอะ ต่างจากถังแรกเยอะเลยนะครับ คือเครื่องมันเดินนิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็ไม่ดับเลยสักครั้งเดียวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเติมครั้งที่สามนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ run in ต่อนะครับ ผมเป็นถังที่สามนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอพักเครื่องสักเอ่อสามนาทีเนาะห้านาทีก็ได้นะครับให้เครื่องมันเย็นลงหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยทำการสตาร์ทใหม่นะครับ แต่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมอาจจะเติมน้ำมันลงไปก่อนนะครับ ผมพอดีนี้หมดถังที่สองแล้วนะครับ ขึ้นถังที่สามแล้วนะครับ คือน้ำมันเนี่ย run-in เนี่ยไปเสียดายนะครับ เติมไปเลย เพราะว่ามันหมดจริงมันเปลืองจริงแต่เครื่องอ่ะมันจะใช้มันจะอยู่กับเราได้นานนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เราเราเอาให้คุ้มดีกว่า เราครั้งแรกเนี่ยเราถ้าเราเล่นมันถูกวิธีนะ เครื่องมันจะเล่นได้นานนะครับ ก็ลองดูวิธีของผมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไงผมจะรอสตาร์ทและยิงถังที่สามนะครับผม ถังนี้นะครับ ที่เรา run ไปประมาณยี่สิบเก้านาทีนะครับ ก็คือว่าถังที่สองอ่ะตั้งแต่สตาร์ทเลยผมกดแล้วก็จับเวลานะครับ ได้ประมาณเอ่อ เต็มประมาณครึ่งชั่วโมงครับนะครับ ประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับยี่สิบเก้านาทีเนาะ เนี่ยครับยี่สิบเก้านาทีนะครับผม ก็เดี๋ยวรอ run ถังที่สามนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็สตาร์ท เริ่มสตาร์ทนะ ถังที่สามแล้วนะครับผมจะจับเวลานะครับ ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับ เริ่มเริ่มเป็นศูนย์ศูนย์ใหม่นะครับเดี๋ยวจับเวลาดูว่าถังนี้จะหมด ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ปล่อยให้มันสตาร์ทไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เครื่องเสียงเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ผม นะครับ เสียงมันจะนุ่มกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เนี่ยนิ่งเลยตัวเครื่องนี่จะนิ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอนะครับจนหมดถังเลยนะครับ ผมนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เอ่อกำลังจะหมดถังที่สามแล้วนะครับ ฟังเสียงเครื่องนะเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่อง นะครับ เสียงเครื่องมันก็จะแบบวิ่งสม่ำเสมอแล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่ดับเลยนะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะดับเครื่องละแล้วเดี๋ยวค่อยมา อ่า ดับแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาต่อถังที่สี่กับถังที่ห้าก็เป็นอันเสร็จเอ่อวิธีการ run-in นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมา run ถังที่สี่นะครับผมตอนนี้น้ำมันหมดแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้เติมเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา run ต่อกันถังที่สี่นะครับ ถังที่สามตอนที่เรา run เนี่ยใช้ก็ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะสาม สามสิบนาทีก็เฉลี่ยแล้วถังนึงอ่ะเราจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมนะครับอันนี้ขึ้นถังที่สี่ละเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสตาร์ทนะครับแล้วก็เดี๋ยวปล่อยมัน run-in ไปเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องไปเร่งอะไรมันเลยนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสตาร์ทกันเลยดีกว่า ครับแล้วก็สตาร์ทแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลยนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรารอจนมันหมดถังที่สี่นะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้เสียงเครื่องนุ่มเลยนะครับเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวเรารอให้หมดถังแล้วเดี๋ยวเราจะเติมอีกรอบนะครับผม ครับตอนนี้อุณหภูมิที่เรา warm เครื่องไว้ครับประมาณ ครับ เก้าสิบสองจุดเจ็ด เนาะระยะเวลาที่ผม warm ไว้ตอนนี้อยู่ประมาณห้านาทีนะครับผมเนี่ยนะครับ ห้านาทีเนาะ คือความอุณหภูมิประมาณนี้ผมว่ากำลังดีนะเวลาเราเล่นมันก็จะร้อนขึ้นมาหน่อยแต่ว่าไม่ควรจะให้เกินหนึ่งร้อยสิบอันนี้ย้ำเลยนะครับเพราะถ้าเกินหนึ่งร้อยสิบเนี่ยคือบางทีปอกอ่ะมันขยายตัวแล้วมันไม่หดคืนนะครับกลับกลายเป็นว่าเครื่องมันจะหลวมไปเลยนะครับถ้าเราเล่นร้อนๆเนี่ยพยายามจูนให้เอ่อ พยายามอย่าให้ความร้อนเนี่ยมันเกินนะครับ เกินหนึ่งร้อยสิบก็เวลาเล่นก็คือถ้าเราจะเริ่มวิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะอุ่นเครื่องให้ให้เกินเจ็ดสิบองศาก่อนนะครับผมอันนี้ถังที่สี่หมดไปหน่อยละนะครับผมใกล้ครึ่งถังแล้วนะครับ ครับตอนนี้น้ำมันก็จะหมดถังแล้วเดี๋ยวผมดับเครื่องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพักสักแป๊บนึงผมจะรันถังที่ห้านะครับ โอเคตอนนี้น้ำมันก็หมดถังที่สี่แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราเติมไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราพักไว้สักสองสามนาทีนะครับห้านาทีก็ได้เนาะให้เครื่องมัน คูลงมานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทถังสุดท้ายก็คือถังที่ห้านะครับก็เป็นอันเสร็จวิธี run-in นะครับผมนะครับก็อันนี้ก็เป็น วิธีมันไม่ยากครับแต่เราต้องใจเย็นนิดนึงนะครับ เฉลี่ยแล้วถังหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบนะครับอันนี้ก็ยี่สิบเก้านาทีเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับสามสิบนะครับ ประมาณนี้ยี่สิบเก้านาทีประมาณนี้เลยนะครับถังที่เราเอ่อเวลาที่เราใช้ต่อถังนะครับประมาณนี้ เบ็ดเสร็จห้าถังก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับผมก็ต้องมีเวลาพอสมควรนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปเอ่อเริ่มถังที่ห้ากันนะครับเดี๋ยวรอพักแป๊บหนึ่ง ครับก็เดี๋ยวเรามาสตาร์ทถังที่ห้ากันนะครับผมนะครับถังนี้เป็นถังสุดท้ายแล้วนะเดี๋ยวเรา เอาให้หมดไปเลยนะครับอ่าแล้วนะผมจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ ถ้าฟังเสียงลองฟังดูนะครับเสียงมันจะนุ่มเลยครับเสียงรถมันจะนุ่มมันจะไม่แวบมันจะเสียงมันจะไม่ออก แหลมๆมันจะมันจะออกแน่นๆนุ่มๆนะครับเนี่ยอันนี้ถังที่ห้าแล้วนะครับแล้วก็จะนิ่งแบบนี้ตลอดเลยนะครับผม มันเป็นผลดีของการที่เรา run-in เนี่ยแหละครับผมนะครับเดี๋ยวเรารอถังนี้ให้หมดก็เรียบร้อยแล้วครับ ครับตอนนี้น้ำมันถังที่ห้าผมก็เริ่มจะหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะดับเครื่องแล้วนะครับผมนะครับ ครับเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีการ run-in นะครับผมก็ทั้งหมดที่ผม run-in ไปห้าถังนะครับใช้เวลาประมาณถังสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณสามสิบสองนาทีนะครับผมนะครับก็ ทั้งหมดประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับคือถ้าจะ run-in ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงนะแต่ก็ต้องทำนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือทำให้เครื่องเนี่ยมัน เอ่อเกิดการสึกหรอที่น้อยที่สุดนะครับผมเวลาเราเล่นนะสองจูนง่ายครับพอเรา run-in แบบนี้เสร็จอ่ะพอเราไปจูนจริงอ่ะมันจะจูนง่ายแล้วสามเลยตั้งรอบเดินเบาง่ายไม่ค่อยดับนะครับผมนะครับสี่เลยก็เหมือนกับว่าฝึกตัวเราด้วยว่าสังเกตอาการเครื่องยนต์ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับผมมันก็จะดีหน่อยนะครับก็ถือว่าเอ่อโอเคทีเดียวนะครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิธีการ run-in เอ่อเครื่องยนต์ของผมครั้งนี้นะครับถ้าพี่ๆท่านใดที่เล่นเล่นรถรุ่นนี้นะ Frontier อ่า Kasemoto Frontier อยู่แล้วมีข้อสงสัยในการ run-in หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับการเล่นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับถ้าผมรู้เนี่ยผมตอบให้หมดนะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาอาจมามาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอันนี้คือยังไม่จูนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปจูนให้นะครับสำหรับคนที่เล่นรถน้ำมันรุ่นนี้เดี๋ยวจะลอง สาธิตวิธีการจูนให้คร่าวๆเอาแบบวิธีของผมนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมไม่ง่ายฝากกดติดตาม Channel Four Story ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ